พบกับช่อง ปรมาจารย์หุ้น นะครับ กับโค้ชนิก คลิปนี้ก็เป็น SET100 The Series ปี 2566 มือใหม่ดูได้ มือเก๋าดูดี ดูพื้นฐานและกราฟเทคนิคง่ายนิดเดียว ก็เป็นคิวของหุ้น QH นะครับ จะเป็นยังไงก็ ติดตามรับชมกันได้เลยครับผม โอเคนะครับ ปกติเวลาผมเลือกหุ้นนะครับ ผมจะดูอยู่2อย่างนะครับ ก็คือในส่วนของ ปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็ กราฟเทคนิคนะครับ ซึ่งพื้นฐานเนี่ยหลักๆผมจะดูในส่วนของ ธุรกิจนะครับ แล้วก็งบการเงิน ซึ่งธุรกิจผมจะดูว่า หุ้นที่ผมดูเนี่ย เขาทำธุรกิจอะไร นะครับ แล้วแนวโน้มในอนาคตจะเป็นยังไงก็ ใช้หลักเศรษฐศาสตร์นะครับ ในการช่วยวิเคราะห์นะครับ ซึ่งเวลาผมใช้เศรษฐศาสตร์ผมก็ จะถนัดในการใช้เศรษฐศาสตร์มหภาคในการวิเคราะห์ก่อนนะครับ โอเค ทีนี้เข้าไปดูข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับผม ก็เข้าเว็บ set.or.th ได้เลยนะครับ แล้วก็ search ชื่อหุ้นไปนะครับ ชื่อหุ้น QH ก็ search มานะครับ แล้วก็กดไปที่ข้อมูลหลักทรัพย์ทีนี้ เว็บเขาก็จะ สรุปมาให้แล้วนะครับ ว่า ธุรกิจอ่ะ เขาทำอะไรนะครับQH ก็บริษัท Quality House จำกัดมหาชนนะครับ ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพื่อขายและให้เช่าบ้านพร้อมที่ดิน นะครับ อาคารชุดพักอาศัยโอเค คืออาคารสำนักงานรวมทั้ง รับจ้างบริหารและร่วมลงทุนในธุรกิจอื่นๆนะครับ สามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์เขาได้นะครับ ก็เข้าไปดู เว็บของ QH หน่อยนะครับ ว่าเขาทำอะไรหลักๆนะครับ ในส่วนของ QH ก็จะ เป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ หลักๆเขาก็จะทำบ้านเดี่ยวนั่นแหละนะครับ ก็เน้นขายบ้าน ก็จะมีทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียมนะครับ แต่หลักๆอ่ะจะเป็นบ้านนะครับที่ผม ดูมานะครับ เนี่ย อันนี้อย่างบ้านเดี่ยวก็จะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะเผื่อใคร ไหนๆก็เข้ามาดูหุ้นและอยากซื้อบ้านไปด้วยนะครับก็ดูได้นะครับ ก็จะมีหลายโครงการโครงการต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ในกรุงเทพนะครับ ดูได้ แล้วก็มีทาวน์โฮมด้วยนะครับแต่ทาวน์โฮมก็ไม่ได้เยอะเท่าบ้านนะครับ บ้านเดี่ยวจะเยอะมากเพราะว่า Quality House เขาเน้นหนักไว้ที่บ้านนะครับคอนโดก็ไม่เยอะนะครับไม่ได้เยอะเท่าบ้าน ค่อนข้างที่จะน้อยนะโอเคนะครับสรุปละว่า Quality House นะครับ เน้นขายอสังหาริมทรัพย์จำพวกที่อยู่อาศัย นะครับหรืออาคารพาณิชย์อะไรพวกนี้นะครับแต่เน้นหนักไปที่บ้านเดี่ยวนะเพราะฉะนั้นก็ ต้องดูในส่วนของธุรกิจบ้านนะครับว่า ดีไหมนะครับ เอาจริงๆนอกจากการขายบ้านแล้วนะครับ เขาก็ยังขายที่ดินที่เขาซื้อมาก่อนจะสร้างบ้านด้วยนะครับคือเขาก็จะมีในส่วนของขายที่ดินเปล่าก็มีนะแล้วก็ ขายบ้านพร้อมที่ดิน ก็มีนะครับ โอเคทีนี้ก่อนมาวิเคราะห์กันนะครับผมขอเข้าไปดูงบการเงินเขาก่อนนะครับ งบการเงินของ Quality House นะครับรายได้ รวมนะครับลดลงมาเรื่อยๆเนาะ 16,000 19,000 8,000 นะครับก็ แสดงว่าช่วงโควิดขายบ้านไม่ค่อยดีนะกำไรสุทธิก็ลดลงนะครับ 3,800 2,800 2,100 1,600 นะครับ ลดลง เรื่อยๆนะครับก็ น่าจะตามสภาวะตลาดนะครับแต่ PE ก็ โอเคไม่ได้สูงนะครับ PE ของกลุ่มอสังหาถือว่าไม่ได้สูงนะก็อยู่ที่ราวๆ10นะครับก็ถือว่าดีนะถือว่าดีนะครับ ROA ROE ก็แสดงว่าบริหารสินทรัพย์ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ถ้ามาดูในอัตราส่วนในส่วนของ PE นะครับ Book Value แล้วก็เงินปันผลถือว่าน่าสนใจที่จะถือ นะครับสำหรับกลุ่มอสังหาแล้วก็หุ้น ราคาหุ้นเนี่ย ก็จะอยู่ไซด์เวย์อยู่แถวนี้มานานนะครับ2 บาทต้นๆถึง2 บาทกลางๆมานานมากหลายปีมากเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมนะครับโอเค เอาเป็นว่าอัตราส่วนทางการเงินดีนะครับราคาก็ เทียบกับอัตราส่วนทางการเงินก็ถือว่า ดีนะถือว่าดีนะครับปันผลก็ดีนะ ผมชอบอะนะครับในส่วนในเรื่องของ หน้านี้นะครับในเรื่องของงบการเงินผมชอบ นะครับผมไม่ชอบแค่เรื่องที่กำไรสุทธิเขาลดลงแต่ว่าก็เป็นเรื่องของโควิดใช่ไหมทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่ากำไรสุทธิเขามีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับเราก็ต้องวิเคราะห์ธุรกิจแล้วล่ะครับว่าธุรกิจเขาน่าจะไปต่อได้ไหมนะครับผมมองว่าธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาเนี่ย ในสภาวะที่ เงินล้นโลกอย่างเงี้ยนะครับทำไมถึงต้องพูดว่าเงินล้นโลกนะครับมันไม่เงินบาทไม่ได้ล้นหรอกไอ้ดอลลาร์มันล้นนะครับ แล้วเวลา เขาจะเอาเงินพวกเนี้ย ที่พิมพ์ออกมาเช่นสมมุติเขาจะเอา อย่างเฟดทำ QE ใช่ไหมอย่างอเมริกาทำ QE ขึ้นมานะครับ เขาก็จะอ้างว่าเขาเอาไปแก้ปัญหานู่นนั่นนี่ใช่ไหม แต่พอเอาเงินไปแก้ปัญหาสมมุตินะมีปัญหาอยู่หมื่นล้านนะครับสมมุติมีปัญหาอยู่แค่หมื่นล้าน เขาไม่ได้พิมพ์หมื่นล้านนะเขาพิมพ์แสนล้านอย่างเงี้ย แต่เขาอ้างว่า เนี่ยเขาต้องเอาไปอุดวิกฤตแต่ที่จริงอ่ะเขาแก้ปัญหาแค่หมื่นล้านเท่านั้นแหละแต่เขาไม่บอกใช่ไหม แล้วอีก90,000 ล้านเข้าไปไหนส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปซุกในสินทรัพย์นะครับ ในสินทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น บิตคอยน์ทองคำนะครับหรือแม้กระทั่งที่ดินก็ตามนะครับ ใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้ พวกที่ดินต่างๆก็จะได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับทุกครั้งที่มีการพิมพ์เงินที่ดินก็จะราคาเพิ่มทั้งโลกอยู่แล้วนะครับโดยธรรมชาติละ นะก็มีโอกาสค่อนข้างที่จะสูงว่าที่ดิน ของ QH ก็จะมีแนวโน้มที่ราคาจะสูงตามไปด้วยแม้ว่าคนไทยจะไม่ได้ ซื้อที่ก็เหอะแต่ก็จะเป็นคนต่างประเทศเข้ามาซื้อนะครับ เพราะคนที่พิมพ์ก็เป็นคนต่างชาติไงไม่ใช่คนไทยคนไทยก็มีเงินเท่าเดิมแหละนะครับแต่คนที่มีเงินมากขึ้นก็ คนต่างชาตินะครับ ซะส่วนใหญ่นะ โอเคก็จะได้รับอานิสงส์เข้ามานะครับแล้ว ในส่วนของ QH ที่ทำบ้านเดี่ยวเป็นหลักจะค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าคอนโดในเรื่องของ ที่ผมบอกอะถ้ามูลค่าที่เพิ่มอะคือจำนวนไร่มันจะเยอะกว่าคนที่บริษัทที่ทำคอนโดอยู่แล้วใช่ไหมเพราะบริษัททำคอนโดเขาซื้อ ไร่แล้วก็ทำซื้อไม่กี่ไร่ใช่ไหมแล้วก็ทำมาเป็น ที่สูงอะใช่ไหมครับทำเป็นพื้นที่สูงอะแต่ของถ้าเป็นบ้านเดี่ยวอ่ะมันต้องซื้อเป็นแนวราบอ่ะพอซื้อเป็นแนวราบจำนวนไร่มันจะต้องเยอะมากใช่ไหมครับถ้าเวลาที่ขึ้นอ่ะ มูลค่าสินทรัพย์เขาจะขึ้นสูงมากเลยนะครับถ้าเทรนด์ของที่มันเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้นะว่าเทรนด์ มันจะมาจริงไหมมาเมื่อไหร่ไอ้ที่ผมบอกมันอาจจะมาแต่ว่าเราไม่รู้ timing ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้กราฟช่วยนะครับ เราก็ต้องใช้กราฟช่วยดูว่าเอ๊ะราคาหุ้นมันเริ่มขึ้นหรือยังคนในเขาเริ่มรู้ไหมว่าที่มันกำลังเริ่มขึ้นใช่ไหม นะครับเพราะเราอยู่นอกวงการเราอาจจะ วิเคราะห์ลำบากใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้กราฟช่วยแล้วล่ะนะ ว่าเอ้ยราคามันน่าจะเป็นกลับเป็นขาขึ้นได้ไหมทฤษฎีของผมที่พูดมาน่าจะถูกไหมเรื่องที่พิมพ์เงินมาแล้วเขาจะเอาเงินเข้ามา ซื้อที่ดินมากขึ้นมาทำให้ราคาที่ดินมากขึ้นหรือเปล่านะ ก็มาดูกันนะครับก็ เราพูดถึง QH ปี 2566 นะครับก็ ผมก็จะดูว่าปีนี้เป็นยังไงนะครับ แนวโน้มนะครับของ QH ในช่วง ไม่กี่เดือนนี้ก็ยังเป็นในส่วนของขาขึ้นอยู่นะครับมีสัญญาณซื้อมาช่วง เดือนตุลานะครับตอน 2.1 นะครับก็ขึ้นมานะครับก็ขึ้นมา ที่ 2.4 แล้วนะครับแล้วก็สามารถเบรกแนวต้านสำคัญนะครับที่ 2.38 มาแต่มันก็เป็นแนวต้านสำคัญของ time frame week นะครับซึ่งถ้ามาเปิดใน time frame เดือนนะครับจริงๆมันมีแนวต้านแบบโคตรใหญ่อภิมหาใหญ่อยู่ที่หนึ่งนะครับก็คือ 2.4 นะครับเนี่ยตอนนี้แล้ว QH อยู่ บริเวณนี้พอดีนะครับเป็นแนวต้านใหญ่ 2.4 นะครับถ้ามันสามารถผ่านแนวต้านนี้ไปได้นะครับ มันจะเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ของ QH นะครับก็แสดงว่าทฤษฎีที่ผมพูดมานะครับเรื่องการพิมพ์ QE แล้วเงินมันจะต้องมาเข้าสินทรัพย์ต่างๆมันก็ น่าจะถูกละนะครับมันน่าจะมีเขาละ มาชน 2.4 แล้วก็ indicator นะครับของระยะยาวนะครับของทั้งปีนี้นะครับ ยังเป็นขึ้นอยู่นะ indicator ของปีนี้นะครับยังเป็นขึ้นอยู่ ก็คือแรงซื้อยังเยอะอยู่นะครับ แม้ว่าระยะสั้นๆอาจจะมีการตบลงไปบ้าง เหลือ 2.2 นะครับแต่มันก็เป็นแค่แนวโน้มระยะสั้นนะครับแนวโน้มระยะยาวใหญ่กว่ามี power มากกว่า ก็มีสิทธิ์ที่จะ ทะลุ 2.4 ไปได้คือแรงซื้อ support ในการทะลุแนวต้าน 2.4 นะครับในปีนี้นะครับ แล้วจะเป็นขาขึ้นยาวๆ ในปีในอาจจะเป็นกลางปีหรือปลายปีนะครับ นะแล้วก็ยาวไปอีกหลายๆปีก็เป็นไปได้นะครับ โอเค ดูแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวใน time frame quarter 2.4 เสร็จปุ๊บก็จะมีแนวต้านหลักสำคัญอีกที่หนึ่งนะครับคือ 2.7 นะครับ 2.7 นี่น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับ 2.7 นี่เหนื่อยกว่า 2.4 อีกนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าผ่าน 2.4 ไปได้ก็จะไปเจอ 2.7 นะครับแนวต้านแบบโหดๆอ่ะ 2.4 ผมว่ามีแนวโน้มพอสมควรนะครับอัตรา win rate ค่อนข้างที่จะสูงในการที่จะผ่านไปนะครับแต่มันก็คุ้มค่ากับการถือเพราะว่าปันผลค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับหุ้น Quality House เงินปันผลค่อนข้างเยอะนะครับ แต่หุ้นประเภทอสังหาเนี่ยเวลามันขึ้นมันขึ้นค่อนข้างเต่านะครับอาจจะ หงุดหงิดมันนะเอ๊ะหุ้นอื่นเขาขึ้นไปไกลแล้วหุ้นฉันทำไมขึ้นช้านะครับก็ต้องเข้าใจนะครับเป็นธรรมชาติของธุรกิจประเภทอสังหานะครับ ที่ราคาค่อนข้างจะขึ้นไปช้านะ โอเค จบหรือยังนะครับอ่ะก็ จบแล้วนะครับสำหรับผมผมว่าดีนะผมว่าดีนะครับดีทั้งพื้นฐานแล้วก็เทคนิคเนี่ย มีโอกาสสูงที่มันจะดีนะครับโอกาสค่อนข้างสูงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ ก็น่าจะต้องกล้าเสี่ยงซื้อกันเข้าไปนะครับ เพราะมีโอกาสเป็นขาขึ้นระยะยาวไงนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทางช่องปรมาจารย์หุ้นด้วยนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะครับที่รับชมกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ